สามารถพับลงไปได้ด้วยนะคะ ลูกค้าขาทั้งสองฝั่งเลย ห้าสิบ ห้าสิบ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ หกสิบ สี่สิบ ด้านในนะ มาค่ะ ห้ามพลาดเลยกับคันนี้ Mitsubishi Pajero Sport โฉมปี สองพันสิบสี่ ในราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ กระจังหน้าเขาจะเป็นโครเมียมมาพร้อมกับยาง Pirelli ปีใหม่พร้อมใช้งานไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ยกสูงมีบันไดขึ้นข้างเรียบร้อย ติดกันสาดเดิมๆจากศูนย์นะคะ ตัวเปิดสี่มุมเขาจะเป็นโครเมียมทั้งหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันค่ะลูกค้า ตัวไฟใสๆปิ๊งๆนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ ลูกค้าขาจุของได้เยอะแบบจุใจแน่นอนนะคะเจ็ดที่นั่งนะคะ สามารถพับลงไปได้ด้วยนะคะ ลูกค้าขาทั้งสองฝั่งเลย ห้าสิบ ห้าสิบ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ หกสิบ สี่สิบ ด้านในนะ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในกันค่ะ ว่าคันนี้เขาให้อะไรมาบ้างไปชมกันค่ะปะถึงจะเป็นแบบยกสูงไม่ต้องห่วงบันไดขึ้นข้างได้ใช้งานแน่นอนนะสำหรับคันนี้นะคะ ภายในเป็นสีเบจสีครีมตัดกับสีดำนะคะ ลูกค้าขาโหมดแอร์นะคะ เป็นแบบ manual นะคะ วิทยุใช้งานได้ปกติเลย ได้มาเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เบรกมืออยู่ตรงนี้นะคะ มีที่พักแขนมี soft touch ผ้านุ่มๆนะคะ สีครีมด้านข้างตรงนี้เลยนะคะ แล้วด้านหน้าอายนะคะ นี่เลยพวงมาลัยสามก้านทรงสปอร์ต มีม่านบังแดดนะคะ เรียบร้อยก่อนออกมีตรวจเช็คระบบให้ลูกค้าไม่ต้องกังวล ดูตัวเบาะบ้างดีกว่านะคะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้า standard เดิมๆจากศูนย์สีเบจสีครีมลูกค้าขา เจ้าของเดิมนะคะ ใส่พรมหกดีมาด้วยแบบรอบคันเลย เดี๋ยวเราลองไปนั่งดู feel ด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะปะมาด้านหลังกันบ้างค่ะลูกค้าขานะสำหรับคันนี้นะชอบมากๆ ตัวเบาะเขาก็จะมีที่พักแขนมาให้ด้วยนะ ลูกค้าสามารถใส่แก้วน้ำได้นะคะ แล้วเขาก็จะมีในส่วนของแอร์หน้าหลังแยกกันให้แบบชัดเจนเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด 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 สี่ หรือเข้ามาชมรถได้เลยนะคะ ที่ดิมคาบายกฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะ บ๊ายบาย